สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับสตาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้สตาร์จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวในประเทศอังกฤษนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ วิถีชีวิตในอังกฤษนะคะ ว่าเป็นแบบไหนเดี๋ยวสตาร์จะพาคุณผู้ชมไปดูว่า เขาจะไปแคมปิ้งในประเทศอังกฤษเนี่ยบรรยากาศมันจะเป็นแบบไหนมีทั้งแคมปิ้งแล้วก็ glamping นะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะสตาร์เอาวิถีชีวิตในอังกฤษนะคะของสะใภ้ ยู เค นะคะ บางส่วนเล็กๆน้อยๆนะคะ เอามาแชร์กับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมที่จะกดติดตามนะคะ แล้วก็สตาร์จะมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็วิถีชีวิตที่เราอยู่ในต่างประเทศนะคะ ในฐานะที่เป็นสะใภ้ยุโรปหรือว่าสะใภ้อังกฤษนะคะสะใภ้ ยู เค แล้วกันเนาะอยู่ในประเทศอังกฤษเนี่ยก็จะมีความหลากหลายนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมพร้อมๆกันนะคะ ตามไปค่ะ และคนอังกฤษนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเที่ยวประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ออกไปต่างประเทศนะคะ ก็จะอยู่ในประเทศนี่แหละ แล้วก็จะไปแบบว่าตั้งแคมป์กันช่วงหน้าร้อนอะไรอย่างนี้เนาะ บางทีก็แบบเริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วก็ยังแบบมีการไปแคมปิ้งกันนะคะ ไปอยู่กับธรรมชาติ แล้วก็จะเห็นบรรยากาศได้สัมผัสกับธรรมชาติแบบนี้นะคะ ชีวิตคนเมืองบางครั้งมันก็วุ่นวายนะคะ เราก็เลยตัดสินใจที่จะไปอยู่แบบนี้บ้างนะคะ ปีหนึ่งประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ แล้วก็หลายคนนะคะที่แบบว่ามีลูกเล็กๆอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะพาลูกไป enjoy กับธรรมชาติได้ด้วยวิธีการที่พาลูกๆไปแคมปิ้งไปอยู่กับธรรมชาติไปสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมที่ไม่ได้อยู่ติดเมืองตลอดเวลานะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตในอังกฤษนะคะ ถ้าใครได้มาอยู่ที่นี่แล้วยังไม่ได้ไปเที่ยวแคมป์นะคะ ก็ลอง search Google ดูนะคะ มีหลายแคมป์เลยทีเดียวนะคะ มีทั่วทั้งประเทศนะคะ ไปแบบใกล้ๆครึ่งชั่วโมงขับรถจากบ้าน หรือว่าไปแบบ สามสี่ ชั่วโมงขับรถจากบ้านแบบนี้ก็ได้นะคะ คนอังกฤษก็จะเน้นเที่ยวประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นครอบครัวที่ใหญ่ๆหน่อย แล้วก็ไม่สามารถที่จะมีค่าใช้จ่ายที่เยอะๆไปเที่ยวต่างประเทศได้แบบนี้นะคะ เขาก็จะอาศัยที่จะเที่ยวแนวนี้นะคะ ไปแบบเปลี่ยนบรรยากาศอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลองดูได้นะคะ ใครชอบวิถีชีวิตในอังกฤษนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะฝากคอมเมนต์ไว้นะ อยากรู้เรื่องอะไรอื่นอีกนะคะ ก็ลองสอบถามกันเข้ามานะ เดี๋ยวสตาร์จะไปทำคลิปมาให้ดูนะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ